การจ่ายบิลบัตรเครดิตจะมีอยู่ สี่ วิธี เริ่มตั้งแต่วิธีแรกที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้บัตรเครดิต จนไปถึงวิธีที่ สี่ ซึ่งเป็นวิธีที่ยากที่สุดแต่ก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด วิธีแรกคือการจ่ายบิลบัตรเครดิตทันทีเมื่อเราใช้งานบัตร ยกตัวอย่างผมต้องการซื้อของออนไลน์ หนึ่งพัน บาท แทนที่จะจ่ายเงินสดตรงๆ ผมก็เลือกที่จะจ่ายด้วยบัตรเครดิต Now ของธนาคารกรุงศรีที่จะให้เงินคืน ห้าสิบ บาทในรอบบัญชีถัดไปเมื่อเราใช้บัตรซื้อของออนไลน์ครบ หนึ่งพัน บาท พอผมซื้อของเสร็จผมก็จะมีหนี้สินในบัตร หนึ่งพัน บาท และทันใดนั้นเองผมก็จะจ่ายบิลบัตรเครดิต หนึ่งพัน บาท คืนเงินเข้าไปในบัตรทันทีเพื่อให้หนี้สินกลับมาเหลือศูนย์เท่าเดิม วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ทำให้เราได้ใช้บัตรเครดิต โดยที่ไม่มีหนี้สินเรียกเก็บ ไม่มีบิลบัตรเครดิตเรียกเก็บเลย มันจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้บัตรเครดิต ที่ไม่รู้จักวันตัดรอบบัญชี วันกำหนดชำระ หรือสำหรับคนที่มีอคติในการใช้บัตรเครดิต บางทีพ่อแม่อาจจะเคยมีปัญหาทางด้านหนี้สินบัตรเครดิตทำให้มีความลำบากทางด้านการเงิน การได้ใช้บัตรเครดิตแบบที่ไม่มีหนี้สินเรียกเก็บเลย อย่างนี้สัก สาม เดือนก็คงจะทำให้คุณสบายใจกับบัตรเครดิตมากขึ้น ก่อนที่จะไปวิธีต่อไป ซึ่งก็คือวิธีการจ่ายบิลแบบที่สอง การจ่ายบิลบัตรเครดิตแบบพนักงานเงินเดือน ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมที่สุดแล้วก็ผมแนะนำให้ใช้ ให้คุณผู้ชมรู้อย่างหนึ่งก็คือที่มุมขวาบนของจดหมายเรียกเก็บบิลบัตรเครดิตเนี่ยมันจะมีวันบอกวันกำหนดชำระบัญชีอยู่ ซึ่งวันนั้นแหละครับคือวันที่คุณต้องรู้ ยกตัวอย่างบิลของผมเรียกเก็บทุกวันที่สองของทุกเดือน นั่นก็หมายความว่าทุกวันที่สองผมจะต้องเปิดบิลบัตรเครดิตของเดือนนั้น แล้วก็จ่ายตามยอดเงินที่เขาเรียกเก็บมาเต็มจำนวนทุกเดือน วิธีนี้ก็จะทำให้เราได้รับผลประโยชน์ในการยืดเวลาชำระเงินนะครับ เราใช้บัตรต้นเดือนกลางเดือน ไปจ่ายบิลจริงๆตอนสิ้นเดือนที่เราเงินเดือนออกแล้ว วิธีนี้ก็เหมาะสำหรับคนส่วนใหญ่เลย เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานเงินเดือนพนักงานออฟฟิศ วิธีต่อไปวิธีที่สามเนี่ยจะยากขึ้นมาหน่อย นั่นคือวิธีการเรียกเก็บบิล เก้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คุณต้องรู้คือมุมขวาบนที่จดหมายเรียกเก็บบิลบัตรเครดิตของคุณจะมีสองวันบอกไว้ คือวันตัดรอบบัญชี และก็วันกำหนดชำระบัญชี วิธีนี้คือการที่ก่อนจะตัดรอบบัญชีหนึ่งวันเนี่ยคุณจะต้องจ่ายบิลในบัตรเครดิต ให้เหลือหนี้สินในบัตรแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงิน หรือว่าต่ำกว่านั้น ยกตัวอย่างของผมเนี่ยจะมีวงเงินอยู่ในบัตร สองหมื่น บาท เก้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาท วันที่ผมตัดรอบบัญชีจะเป็นวันที่สิบ ดังนั้นทุกวันที่เก้าผมจะต้องจ่ายบิลบัตรเครดิต ให้เหลือหนี้สินในบัตรแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท หรือต่ำกว่านั้น ถ้าเกิดผมมีหนี้อยู่ สามพัน ก็ต้องจ่ายเงินเข้าไป หนึ่งพันสองร้อย เพื่อให้เหลือหนี้แค่ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้าผมจ่ายเงินใช้ไปแค่พันเดียว น้อยกว่า หนึ่งพันแปดร้อย อยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องทำอะไร และพอวันต่อมาจนถึงวันตัดรอบบัญชี มันก็จะเรียกเก็บบิลบัตรเครดิตเราด้วยหนี้สินที่เรียกเก็บมาแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินหรือต่ำกว่านั้น ซึ่งการที่ธนาคารเรียกเก็บเงินเราแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินหรือต่ำกว่า จะทำให้เราได้คะแนนเครดิตบูโรในส่วนของ Card Utilization หรือภาระทั้งหนี้สินของบัตรเนี่ยในคะแนนระดับสูงสุด ซึ่งเต็ม หนึ่งพัน คะแนนของเครดิตบูโรเนี่ย Card Utilization จะเป็นคะแนนก้อนใหญ่ที่มีปริมาณ หนึ่งในสาม เลยทีเดียว การที่คุณเรียกเก็บบิลตัวเองแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินจะทำให้คะแนนของคุณเนี่ยพุ่งพรวดเลยนะครับ พุ่งขึ้นไป เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อย กลายเป็นลูกหนี้ระดับ ดับเบิล เอ ได้เลยภายใน สาม เดือน วิธีต่อไปวิธีที่สี่ วิธีที่ยากที่สุด และก็ให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ก็คือการจ่ายบิลด้วยวิธีพนักงานเงินเดือนไปเรื่อยๆครับ จ่ายเงินเต็มจำนวนในวันกำหนดชำระบัญชี ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะมีแผนที่จะขอสินเชื่ออันใหม่ คุณต้องการกู้บ้านกู้รถ กู้เงินทำธุรกิจ หรือว่าจะทำสินเชื่อบัตรเครดิตใบใหม่ ให้คุณเปลี่ยนมาใช้วิธีเรียกเก็บบิล เก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเพิ่มคะแนนเครดิตบูโรของคุณ ทำประมาณ สาม เดือนก่อนที่จะไปขอสินเชื่อ เพื่อให้คะแนนมันสูง และพอคุณขอสินเชื่อเสร็จ ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ค่อยเปลี่ยนกลับมาจ่ายบิลบัตรเครดิต แบบพนักงานเงินเดือนต่อไป นี่ก็คือวิธีจ่ายบิลบัตรเครดิตที่ปลอดภัยทั้งสี่วิธีที่ผมแนะนำไปนะครับ